ปูนแตกทุบปูน ทุบพื้น ใส่พื้นใหม่ ใส่ทางนั้นมา เดี๋ยวเปลี่ยนกล่องใหม่ เปลี่ยนทางใหม่ก็ ทุบพื้น พื้นแตก ทุบลาดใหม่ โอ้ หมดมาซะนะ
เรื่องใหญ่เลย
แต่นี่เรื่องใหญ่ น้ำแตกจ้า น้ำบ่มาสม
เฮ็ดน้อยๆ เรื่องใหญ่ เลย
เดินมาเข้า ว่าเขาเดียวเลย
ว่าเข้า ว่าเข้าเก็บเก็บซื้อบัดนี้
บ่ได้เฮ็ดซ้ำ หัวเขากันแตก บ่ได้เฮ็ดนะ ตั้งนี้มันแน่น เกมนี้นะ
เดี๋ยวถือก้อนน้อยก้อนใหญ่ เดี๋ยวว่าปูนตีนะเนี่ย ทุบเอาก้อนใหญ่มาทุบ ท่านบ่ไหวแห้ง คือว่าหันทางนั้นครับ เออ นี่แหละ ซุ่ม แล้วก็นี่ครับ ครับ เขา
นกหยังดอก นกกระปูปะ นกเขา อ้อ นกกด วันนี้ให้อ้ายมา ลาดพื้นให้ใหม่ โอ้ยหอบ ปูนมันแตก ทุบ ใส่ปูนลาดใหม่